Ear.
หู
Eye.
ตา
Nose.
จมูก
Mouth.
ปาก
Arm.
แขน
Hand.
มือ
Finger.
นิ้วมือ
Neck.
คอ
Hair.
ศีรษะ
Head ศีรษะ Hair.
ผม
Foot.
เท้า
Shoulder.
หัวไหล่
Black.
สีดำ
Black สีดำ <laughs> Green.
สีเขียว
Red.
สีแดง
Yellow.
สีเหลือง
White.
สีขาว
Lion.
สิงโต
Rabbit.
กระต่าย
Crocodile.
จระเข้
Snake.
งู
Ant.
มด
Bird.
นก
Cat.
แมว
Dog.
สุนัข
Elephant.
ช้าง
Zebra.
ม้าลาย
Monkey.
ลิง
Lion.
สิงโต
หันหน้ามาดีๆค่ะ Tiger.
เสือ
Tiger เสือ อะไรอีก
สิงโต
Elephant.
ม้า